คุณพลคะ งั้นเดี๋ยววิไลไปเตรียมเอกสารให้เลยนะคะ
โอเค
โอเคค่ะ
สวัสดีจ้ะ
ทำไมไม่ได้ล่ะ ในเมื่ออายงกลับมาจากอเมริกาตั้งหลายเดือนแล้ว ก็เพียงแต่เอาหน้าที่การงานที่อีอยากจะทำให้อีทำเท่านั้นเองไม่เห็นจะยากอะไรเลย
อัวเพิ่งเสียคุณนายใหญ่ไปนะ คงไม่ใช่เวลาที่ต้องพูดเรื่องนี้
แล้วเมื่อไหร่ล่ะ ลือสัญญาเลยนะว่าจะให้อีมาทำงานที่บริษัทเนี่ยแต่สุดท้ายลือให้ไอ้พลมาทำทุกอย่าง ไอ้ยงไม่มีอำนาจอะไรเลยทั้งๆที่เป็นหลานแท้ๆ
การที่อัวให้อภพลเนี่ยไปดูแลอายงเพราะอายงทำงานผิดพลาดหลายๆอย่าง
ก็อียังใหม่อยู่ ต้องให้โอกาสอีหน่อยสิ
ใช่ครับ ผมขอโอกาสเรียนรู้งานอีกหน่อย ไอ้พลมันทำงานหาแปะมาตั้งนานแล้วมันต้องคล่องกับผมเป็นธรรมดาสิ
อัวไม่มีเวลาที่จะให้คนเจ็บใจไม่พอทำงานนี้ กิจการที่อัวสร้างมาก็เจ๊งสิ
อาแปะ ผมไม่เอาไหนขนาดนั้นเลยเหรอ
อัวพูดตามเนื้อผ้า
อายงอีกพยายามพิสูจน์ตัวเองแล้วนะ แต่ลือกลับเห็นหลานนอกไส้ดีกว่าหลานในไส้ ระวังนะ สักวันมันจะฮุบทุกอย่างเป็นของตัวเอง คนในตระกูลจะไม่ได้อะไรเลยเพราะเลือไม่มีทายาทสืบสกุล
ป้า
กลับเถอะยง เสียเวลาพูดกับคนแรงน้ำใจ
คุณซก สวัสดีครับ มากันแต่เช้าเลยนะครับ
แกพูดอะไรกับอาแปะ อาแปะถึงไม่ยอมให้ฉันดูแลงานที่นี่
เรื่องงานที่นี่ อากง ตัดสินใจเองทั้งหมดครับ ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย
จะไม่เกี่ยวได้ไง ก็แกเป็นคนเป่าหูอาแปะใส่ร้ายอาแปะเกลียดฉัน
ผมว่าแทนที่คุณจะมาโทษคนอื่นแบบนี้นะครับ เอาเวลาที่มีอยู่ไปเรียนรู้งานแล้วก็ ทำให้อากงเห็นความสามารถของคุณจะดีกว่า
มีเรื่องอะไรกันอะ
ไม่มีอะไรครับ
พล เดี๋ยวไปคุยกับกงหน่อย
ครับ
ทำเป็นเก่งนะ สักวันอัวจะเฉดหัวลือออกไปจากที่นี่
ถ้าฉันกับป๊ายังอยู่ ไอ้พวกนอกตระกูลอย่างแก อย่าหวังว่าจะฮุบสมบัติไปได้เลย ฉันไม่ยอมหรอก